เอาแยกว่าหรือว่าเอา
หอยแครงจะมีหนึ่งร้อยร้อยยี่ร้อยห้าราคาจะเพิ่มเนื้อหอยให้ครับหอยนางรมจะมีหกสิบกับหนึ่งร้อยจ้า
เอานางอ้าว
เอาจังได
เมี่ยงคำไม้ละสิบบาทจ้า
นี่ หอยทุกคนหอยหอยครับผม
หอยนมปูกรอบนะ
เอาเอาผสมกันได้ใช่ไหม
ได้ลูก
อืม เอานี่อย่างหนึ่ง นี่อย่างหนึ่ง
ตัดสินใจ จะขอเชื่อในความรักสักหน่อย แม้รักมันอาจทำให้ช้ำใจ
โอ้โหเสียงพร้อมมากครับ
เพื่อเป็นການສະໜັບສະໜູນຊ່ອງບ່າວລາວ ໂດຍການກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ກົດປຸ່ມ Super Thanks ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຕ້ອມເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປ ຂໍຂອບໃຈ.
มาเนาะทุกคนเนาะมาเจออยู่ที่ อี พี สี่ เนาะทุกคนเนาะที่สี่คลิปแล้วก็
ที่แล้ววะ
หายไปใส่มานี่สี่คลิปนี่นี่เจ๊กี้ก็แต่งตัวไปที่เรียบร้อยนี่นุ่งเสื้อเชียงคานไปที่เรียบร้อยเนาะนี่ ไปใส่ละพันละผัวเพิ่นนะ เออนี่ อันนี้ก็น้องแอมเนาะนี่โพสสวยโพสสวยโพสสวยเออเขาสิไปใส่บัดนี้นี่
เขาสิไปเลาะ กินถนนคนเดิน
เลาะกินแมันบ่ เลาะกินอย่างเดียว เอาเสียนัดได้ว่าจะได้ เสียนัดนะ ก็เดี๋ยวว่าเหลือแต่ผู้เดียวนี่แหละ โอ้เสียนัดยังบ่แล้วเนาะทุกคนเนาะตอนนี้สิบ่ได้ท่าเสียนัดก่อนวะ หึ
แล้วเหรอวะ
อืมโอเคไปเฮาก็สิย่างไปที่ถนนคนเดินกันเลยไปเบิ่งเนาะตั้งแต่ต้นจนจบว่ามีหยัง ที่ว่า
เป็นตาน่าตื่นเต้น
ตากินเป็นตากินเอาง่ายๆทุกคนเนาะ
น่าสนใจ
นี่ ไปไปเลย นี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาเลาะที่กลางคืนเรียบร้อย ตอนนี้เราอยู่ไส
ถนนคนเดิน
ถนนคนเดินอ่ะซิ่งอยู่ไสตอนนี้เรา เว้าได้ไหมเว้าได้ไหมเว้าจะคำได้
<laughs>
เงียบอย่างเดียวบ่เกี่ยวไผเพิ่นว่า นี่ นี่มาเจอฮ้านแรกแล้วเนาะมานี่ไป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 เข้าไป
เขาจะมาเอายำหอย
เอาเลยบ่เฮา นี่ทุกคน เท่าไหร่ครับ
เอาแยกว่าหรือว่าเอาอัน
หอยแครงจะมีหนึ่งร้อยร้อยยี่ร้อยห้าราคาจะเพิ่มเนื้อหอยให้ครับหอยนางรมจะมีหกสิบกับหนึ่งร้อยจ้า
เอานางรมหนึ่งร้อยเนาะ
เอาจังได
กับอันนี้อีก
หนึ่งร้อย
กับหอย หอยหอยนี่เท่าไหร่นะ
หอยแครงมีหนึ่งร้อยร้อยยี่ร้อยห้าค่ะ
เอาเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยโอเค อย่างละหนึ่งร้อย
ได้เลยค่ะ
อ้าว อันนี้ก็ฝากทิ้งด้วยนะ
ได้ค่ะลูกค้า
ขอบคุณครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหอยแครงทุกคนนี่ หอยแครงอ่าหอยแครงเลือดบ่ตัวนี้นี่
ใช่ค่ะหอยแครงเลือดเลยครับ
อืม อือหือ หอยแครงเลือดนี่ มาดูวิธีการแม่ค้าทำ อื้อหือ น่ารักมาก นี่ อุ๊ย อันนี้เคียบหมู
เป็นกากหม
เป็นกากหมู
ู
โอ
หมูกระจ้ก
อืม เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ใส่กากหมูอะ มีกากหมูด้วยทุกคน
แป๊บหนึ่งนะ
นี่
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย
โอ้
หมูก็หยิบ
ต้องได้ตักกินอยู่ข้างนอก
เที่ยวท่านใดนะคะที่เป็นเจ้าของรถ
ของลูกค้ารวมนะหมู
นี่ที่สำคัญนี่ทุกคนนี่
ห้าแปดสองหนึ่ง
ผักผักกระถินวะใบกระถินวะใบกระถินแซ่บหลาย
มาเรื่องรถของท่านด้วยค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เสียงตามสายบริเวณถนนคนเดินเชียงคานนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่เป็นเจ้าของ
เรียบร้อย
อันนี้น้ำรมใหญ่ของพี่อย่างละร้อยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
นี่ไปให้ลูกค้าก่อน
อันนั้นเท่าไหร่
จอด
คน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 ครับผม
เรื่องรถของท่านโดยด่วนด้วยค่ะขอบคุณ
เริ่มจากห้อยแข้งก่อนเนาะฮะตัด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 เสร็จเลยก็ได้
ได้ค่ะสักครู่นะคะของลูกค้ารวมร้อยห้าสิบนะ
ทั้งหมด
ของพี่อย่างละร้อยค่ะ
เป็นสองร้อย
สองร้อยจ้า
กินแล้ว โอเคแซ่บหลาย
น้ำยาใหญ่
เอาเอาใส่รวมกันเลยใช่ไหม
ครับของคุณพี่เขาร้อยห้าสิบ
อืมทุกคนปาติดตาแซ่บอะไรนี่คนจวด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 เลยครับ
อันนี้ใส่
อืมพักเข้าไปปั๊บพักใส่ถ้วย เรียบร้อยอืมอันน่าอร่อยมากครับทุกคน
อันนี้ร้อยห้าสิบ
โอเค นี่ทุกคนนี่ใครมาเชียงคานนี่ต้องมากินกุ้งเนาะนี่อืมเป็นกุ้งน้อย
จ้า
สามไม้ห้าสิบ
นี่นะ
หอยนมปูกรอบนะคะ
ว้าว
เมี่ยงคำไม้ละสิบบาทจ้า
นี่หอยทุกคนหอยหอยครับผม
หอย นมปูกรอบนะคะ
เอาเอาผสมกันได้ใช่ไหม
ได้
อืมเอานี่อย่างหนึ่งนี่อย่างหนึ่งปูได้กินบ่
แล้วปูก็เอากุ้ง
อันนี้เป็นกุ้งอะไรนะ
กุ้งเลี้ยง
อ๋อกุ้งกุ้งน้ำจืดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋ออ่ะเอาเลยอ่ะตัวตุยตุยนี่บ่นี่อ่ะ
โอเค
สามไม้ครับว้าวนี่โอ้ที่นี่ใช้ถ่านเป็นถ่านนะ
ถ่านอัด
อ่าถ่านอัด
อัดมั่งไม่อัดมั่งนะลูกใส่ผสมกันไปเขาใส่ไป
ทุกคนมาต้องได้มาทานนะ
ตัวนี้เขาน่าจะสแกนได้อยู่
ได้
ละเราก็สแกนได้
ได้นะท่านตัวนี้นะน่าจะได้ลองมือ
ไม่ลองไม่ลองไม่ลอง
ไม่ลอง
นี่ทุกคนน่ารักไหมนี่ มีที่อยู่เป็นไม้เป็นไม้ไผ่
นะคะ
ว้าวใส่มันด้วยน่าแกะ อืมไปเราไปเที่ยวกินต่อ นี่เราเราเดินมาแล้วก็มาเจอนี่ ที่เขาร้องเพลงเพราะมากนะ
สักครั้งหนึ่ง
ไปไหม
ถึงแม้ว่ามันดูเสี่ยง ที่ตัดสินใจ จะขอเชื่อในความรักสักหน่อย แม้รักมันอาจทำให้ ช้ำใจ
เสียงเพราะมากครับ
โอ้โอ้โอ้
เอา นี่
ชิมแล้ว อ๋อชิมแล้วเหรอคะ ชิมอีกได้นะคะ
ชิมอีกว่า
รับกี่ รับกี่แก้วดี
หมดเลย โอเค รับแก้วหนึ่งครับ
ตักออก
นี่ เป็นน้ำมะโม หวานเจี๊ยบเลยครับ
แซ่บเลยตัวนี้นะแบบ
โอ้ยมันมันซีมันซีเฮียแล้วมี นี่นะแฟน เขาซีเห็นมั้งเป็นหอยบวมนี่ ไปไปไป นี่อีกแล้วนี่
ก่อนได้นะคะ
มีที่หิ้วอีกแล้วว้าวน่าฮักอีกแล้วน่าฮักอีกแล้ว น่ารักอีกแล้ว
มีหัวใจหน่อยนะ
ขอบคุณนะคะ
กินก่อนนะ กินก่อนไม่รอแล้ว อืม มากินให้ดูไหม นี่ เอา เราก็จะกินอีก อืม ไป เป็นจะไรทางนี้นี่ สะเดา
สิไปนั่งกินอยู่ใส่
โอ้โหทางหน้าแล้ว
มีตู้นั่ง มีแต่ซื้อไปนั่งห้ามเบียร์เลย
ป้าปลาหมึก ว่าไง ว่าไง ปลาหมึกอะว่าไง Try try แซ่บบอ
ครับ
นี่กินทุกคน แซ่บบอเจ้ง
แซ่บบ่ ยกโป้ยกโป้เลย ยกโป้ได้ไหม
นี่ทุกคนนี่บาร์บีคิว อืมชิมมึงชิมมึง
ให้ยายทักเอาไปป่นเนี่ยเนาะ
ชิมบอ
ตำป่น
อืม อืม นี่ อืมกุ้งแผ่นทุกคนนี่ นี่ กุ้งแผ่น อืมนั่งกินอย่างนี้บอกไหม นั่งกินไม่นึงบอก อืม อืม
หมดกันสิ
เนาะ มันมีผัดซีอิ๊ว
บ่หมดกัน
ไป อืมอืม อืม ไปเดินไปเรื่อยๆครับทุกคน นี่ทุกคนแม้กระทั่งอยู่ที่ไทยก็ มีเรือนหลวงพระบางครับทุกคนนี่
บ้านเราเอง
สาวแอมก็สาวหลวงพระบางนะ เออ <laughs> ไป
เงินเด้อจ้า
โอ้มีซอยจุเหรอ <laughs> มีซอยจุ อยากบอกซอยจุครับผม <laughs>
มีบ่อนเขา
หืม
มันเอาเบิ่งว่ามีบ่อนนั่งอยู่สิเด้อ
อยู่เทิงบน เราก็เดินตรงไปเหมือนเดิมครับทุกคน
อืมมีมากระเป๋าอันนี้
หืม
มากระเป๋าอันนี้
ชอบก็เอาดีครับ
จ่วย
เราจะไปนั่งกันที่หน่วยอ่ะ
หาที่นั่งก่อนตอนนี้หิวข้าวมาก
ตอนนี้เราต้องไปหาที่นั่งก่อน
หิวมากมาก
ไปหาที่นั่งทาน นี่ นี่รถรถเขารถเขาก็ยังมี มีบนซ้อน อ๋อ
ขยะเฮาเมื่อย
โอ้ เชียงคานนี่ก็ผลิตภัณฑ์เชียงคานเป็นเสื้อผ้าเชียงคาน นี่ตรงนี้อ่ะของจริงอ่ะ ไป ไปดูกันครับทุกคน นี่คืออะไรเอ่ยนี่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 ถังเงี้ยดิ ว้าหอย หอยปากกว้าง มากินก้อยหอย
วันศุกร์แป๊บนึง
เออเฮียมันเยอะ อืมอ๋อปลาหมึกไข่ปลาติโต
เกินไปไหม
ราดเลยไหมครับพี่
ปลาติโตคือมาคักแท้เนาะ
รับอะไรดีครับ
เอาตัวหนึ่งดิ
นี่มา
อืม
มาครับไข่ตัวเท่าไหร่
เอาแล้วป่ะว่า
หรือว่าเอาแต่โตบ่อันนั้นเขาจะเอาไข่เลย
ตัวเดียวสุดท้ายครับ
เขาจะซื้อไข่เลย
พวกที่ยำเนี่ยอันนี้จนเฮียมันแล้วนี่ไปไปสอบบนนังก่อนไป
อันนี้เดี๋ยวบอก
น้องน้องอ่าแถวแถวนี้ไม่มีเป็นร้านที่แบบให้นั่งทานไหม
เอ่อนั่งทานนะครับแบบนั่งชิลริมโขงอย่างนี้ครับน่าจะเส้นริมโขงแล้วครับแล้วก็เลี้ยวขวา
เราสามารถเอาของกินนี้เข้าไปได้ไหม
ได้ครับพี่
ร้านคาเฟ่ร้านอย่างบาร์
โอเคครับผมไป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 ตรงตรงตรงไปตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เลี้ยวขวา
โอเคขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็คือต้องรอก่อน
รอเพื่อนค่ะ
<laughs> รอเพื่อนกำลังเดินตามมา จะไปหาร้านแบบว่า มีที่นั่ง มีที่นั่งชิวๆครับ ก็ได้มาก็คือนี่ โอ้โหยำหอยนางรมเนี่ย น้ำมันตกใส่พื้นหมดเลย แล้วก็มียำหอยแครงนี่ไงอันนี้ก็เหมือนกันหิ้วมาหิ้วมาไกลมาก
หมึกย่าง
ย่างว้าวเดี๋ยวเราก็จะไปหาที่นั่งแล้วก็ ไปหาที่นั่งแล้วก็ทานด้วยกันเนาะเป็นยังไงเหนื่อยไหมเธออะ
สนุกมากไม่เหนื่อยเลย ยังไม่อิ่มเลย
ยังไม่อิ่มเลย ส่วนต้อมเหนื่อยเหนื่อยปวดแข้งปวดขามาแล้วเนาะไม่ค่อยชินกับการที่แบบต้องเดินตลอดปกติอยู่ที่เวียงจันทร์ไปไหนก็ใช้มอเตอร์ไซค์ไม่ไม่งั้นก็รถส่วนตัว <laughs> ไม่ค่อยได้เดินเลยสงสัยต้องหาเวลาแล้วก็ไปออกกำลังกายซะบ้างเนาะโอเค
คนน้อย
วันนี้อยู่ที่เชียงคานก็ คนก็จะเป็นประมาณแบบตอนเย็นจะเยอะแต่ว่า เดี๋ยวนี้กี่ทุ่มละ
มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เลย
วันนี้เดี๋ยวนี้ประมาณน่าจะสามทุ่มนะอืมประมาณสามทุ่มครึ่ง คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราก็จะรอเพื่อนมาแล้วก็ไปหาที่นั่งกินก่อนแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปชิมผัดไทย
ใช่
ผัดไทยที่ไทยว่าจะเป็นยังไง
โอเค เราไปกันเลย ทุกคน น้ำมะพร้าวทุกคน ถุงละสิบบาท น้ำมะพร้าวถุงละสิบบาท กินดูชิมดู ชิมชิมชิมอืม
อืม
ว่าอย่างไร
แซ่บ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
โอเคฉันต้องไปชิมลองชิมก่อน
มะพร้าวมะพร้าวสดเลยเนาะ
อืม
คือมะพร้าว
มะพร้าวน้อยนะ
สินะ
อืมแซ่บทุกคน แซ่บหลาย อืม อร่อย อร่อย อ่า แซ่บหลายแซ่บหลาย
ก็เขากินเมื่อวานนี้เนาะ
หึ
ก็เขากินเมื่อวานนี้
คือเลย หึ อืมอืม ทุกคนไม่รู้ว่าทำไมทุกทุกคนมาต้องมาถ่ายรูปที่นี่ทุกคน เนี่ย ตอนเย็นตอนบ่ายมาก็เห็นคนมาถ่ายรูป ตอนนี้ก็มีคนมาถ่ายรูป สวย สวยจริง ๆ ครับ ว้าว เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้น้องเขาก่อนแล้วกัน ใช่ใช่ใช่ นี่ครับทุกคน เวลานี้ก็จะมีคนเริ่มปิดร้าน บางคนก็ปิดร้านไปเป็นที่เรียบร้อย ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่า คนไม่เยอะเท่าไหร่ ฮะ
จนอิ่ม
อืม จ่ายมา หลาย คนไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เออแต่ว่าเมี่ยงคำนี่หมดตลอดเลย <laughs> คนกินดีเลย นี่อันนี้คือข้าวเกรียบ
ยังยังไม่มีโปรค่ะโปรกล่องเล็กมีจ้าชิมก่อนได้นะคะ
มันนั่งอยู่ไหน ฮอดหรอปะนี่สิฮอดเลย เนาะ
อือฮึ
โอเค ครับผมตอนนี้ก็คือเราจะขอ ปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะทุกคน เราจะปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเรา เดินดูแล้วมันก็อืมกินเกือบจะอิ่มแล้วทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปพบกับ อี พี หน้า อี พี ห้า โอเค
ต้องติดตามว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหน
อืม โอเคครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊ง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 
ไป